วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยววัดป่าห้วยลาดนะคะที่ทางเข้าค่ะอีก300 เมตรค่ะ เห็นไหมคะ เห็นโบสถ์ข้างหน้าไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ เราไปกันเลยค่ะ วัดป่าห้วยลาด เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอภูเรือเลยนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนค่ะ ลานจอดรถนะคะ ถึงลานจอดรถแล้วค่ะ ตรงนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถนะคะ
วัดป่าห้วยลาดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากเลยค่ะ สถานที่กว้างขวางเลยนะคะ ที่จอดรถเยอะมากนะคะ
บริเวณลานหน้าวัดก็จะมีองค์เทพต่างๆนะคะ เป็นพญานาค แล้วก็เป็นจระเข้ก็สวยงามค่ะ
ปลาเต็มเลย
ตรงนี้ก็จะมีปลา ปลาตัวใหญ่
มีขายอาหารด้วยนะ
ปลาเยอะ ปลาเยอะดูตัวเบ้อเร่อเลย
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มีตัวสีทองด้วย สีส้ม สีส้ม เดี๋ยวตก
ปลาสีส้ม ปลาอะไร ไม่ใช่ปลานิล ปลานิลสีส้มเหรอ
มันตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่แบบอ้วนอะ
เนี่ย มีแต่ตัวอ้วนๆ
มันเต็มบ่อนี่เลยอะ คุณลุงทำอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันก่อนนะคะ อาหารปลาเขาจะมีจำหน่ายไว้ที่บนศาลานะคะ ข้างล่างไม่มีค่ะ ทางวัดก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะคะ เลือกถ่ายได้ตามใจชอบเลยค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ
อุ้ยฟันมันเฉาะหัวเรา
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในห้องนี้นะคะ เขาจะมีภาพวาดฝาผนังสวยงามมากเลยค่ะ น่าเสียดายค่ะ ประตูล็อกเข้าไม่ได้ค่ะ เราจะพาชมอยู่ที่ภายนอกนะคะ สวยงามไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะคะ
เหรอคะ
อากาศดี
อากาศดีมากเลย โอ้มันเปียกอะนั่งไม่ได้
นั่งเลยเพราะว่าจะได้รูป
และที่โดดเด่นและเป็นที่สะดุดตาที่สุดของที่นี่ก็คือ องค์พญานาคนะคะ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในอุโบสถนะคะ ภายในอุโบสถก็เป็นสถานที่ตั้งของพระสัพพัญญูนะคะ เป็นพระประธานสีขาวหรือหลวงพ่อขาวค่ะ องค์ใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ เขาก็จะมีดอกไม้ไว้สำหรับให้เราไปบูชานะคะ บูชาก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ 10 บาท 20 บาท แล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ พอเข้ามาภายในอุโบสถจะสัมผัสได้ถึงความเย็นสงบ เงียบแล้วมีความสุขสุขกายสบายใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ชมวิวจากด้านบนที่เราถ่ายลงมาด้านล่างนะคะ บริเวณรอบๆวัดนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ทางวัดเขาก็ได้มีการปรับปรุงบูรณะพื้นที่ภายในวัดนะคะ ทั้งสิ่งปลูกสร้างและพื้นที่โดยรอบ ให้ดูสวยงามและเป็นที่เคารพยิ่งขึ้น ประติมากรรมอันวิจิตรที่ถูกสร้างขึ้นบริเวณลานหน้าวัด เช่นองค์เทพต่างๆ เช่นองค์พระอินทร์ พระพิฆเนศ พญานาค จระเข้ และองค์เทพอื่นๆไว้อีกมากมาย ให้นักท่องเที่ยวไว้กราบไหว้ขอพร ถือเป็นจุดชุมนุมองค์เทพเลยก็ว่าได้นะคะ หากใครได้มีโอกาสได้มาเที่ยวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ ขอแนะนำว่าไม่ควรพลาด ลองแวะเข้ามาชมความงามของจิตรกรรมและไหว้พระทำบุญ รวมถึงสักการะองค์เทพเพื่อความเป็นสิริมงคล คุณจะได้รับความประทับใจกลับไปแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามช่องคุณลักษ์พักผ่อนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้าคุณลักษ์จะพาไปเที่ยวที่ไหน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ